ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันเสาร์ที่สามกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรที่ ยี่สิบแปด เรื่องเป็นคนว่าง่าย ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ท่านกล่าวว่าคนเป็นอัมพาตแม้จะมีของดีวางอยู่รอบตัว ก็ไม่อาจหยิบฉวยนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ฉันใด คนหัวดื้อว่ายาก แม้จะมีครูอาจารย์ดีวิเศษแค่ไหน ก็ไม่สามารถถ่ายทอดเอาวิชาคุณความดีมาใส่ตัวฉันนั้น คนว่าง่ายสอนง่ายคือคนที่อดทนต่อคำสั่งสอนได้ เมื่อมีผู้รู้แนะนำพร่ำสอนให้ ตักเตือนให้โดยชอบธรรมแล้ว ย่อมปฏิบัติตามคำสอนนั้นด้วยความเคารพอ่อนน้อมไม่คัดค้านไม่โต้ตอบ ไม่แก้ตัวโดยประการใดๆทั้งสิ้น คนบางคนอดทนอะไรได้สารพัด ทนแดดทนร้อนทนความลำบากตรากตรำ ป่วยไข้ไม่สบายแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น แต่ทนไม่ได้เมื่อมีใครมาแนะนำสั่งสอนตักเตือน จะเกิดความรู้สึกคับแคบโต้ตอบหักล้างขึ้นมาทันที เพราะเขามีเชื้อหัวดื้อว่ายากสอนยากอยู่ในตัว ลักษณะของคนว่าง่าย จะมีลักษณะที่สังเกตได้อยู่ถึง สิบเอ็ด ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ไม่กลบเกลื่อนเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือน คือไม่แก้ตัวไม่บิดพลิ้ว ยอมรับฟังด้วยความเคารพ สอง ไม่ยอมนิ่งเฉยเมื่อถูกตักเตือน พยายามปรับปรุงแก้ไขปฏิบัติตามคำแนะนำทันที สาม ไม่มีจิตเพ่งคุณเพ่งโทษผู้ว่ากล่าวสั่งสอน คือไม่คอยจับผิดท่าน แต่รับฟังโอวาทด้วยดี สี่ เอื้อเฟื้อต่อคำสอนและต่อผู้สอนเป็นอย่างดียิ่ง คือยอมทำตามคำสอนนั้น และเชื่อฟังผู้สอนอย่างดี ห้า เคารพต่อคำสอนและต่อผู้สอนเป็นอย่างดียิ่ง หก มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างดียิ่ง เจ็ด มีความยินดีปรีดาต่อคำสอนนั้น ถึงกับเปล่งคำว่าสาธุ สาธุ สาธุรับฟังโอวาทนั้น แปด ไม่ดื้อรั้น คือไม่ดันทุรังทำไปตามอำเภอใจทั้งๆที่รู้ว่าผิด แต่ทำไปตามความถูกต้อง เมื่อผิดก็ต้องแก้ไขปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม เก้า ไม่ยินดีในการขัดคอ ไม่พูดสวนขึ้นทันที สิบ มีปกติรับโอวาทเอาไว้ดีเยี่ยม ตั้งใจฟังทุกแง่ทุกมุมไม่โต้ตอบ และ สิบเอ็ด เป็นผู้ที่อดทน แม้จะถูกว่ากล่าวสั่งสอนอย่างหยาบคายหรือดุด่าอย่างไร ก็ไม่โกรธ อดทนได้เสมอ ฉะนั้นโดยสรุปลักษณะของคนว่าง่ายสอนง่ายนั้น ก็สรุปโดยย่อได้สามประการคือ หนึ่ง รับฟังคำสั่งสอนด้วยดี ไม่กลบเกลื่อน ไม่แก้ตัว ไม่เถียง ไม่ขัดคอ ไม่โต้กลับ ไม่จ้องจับผิดท่าน สอง รับธรรมตามคำสั่งสอนด้วยดี ไม่ดื้อรั้นดันทุรัง ไม่รีรอ ไม่อิดออดกระบิดกระบวน และสาม รับรู้คุณผู้สอนอย่างดี ไม่โกรธ ไม่คิดลบหลู่คุณท่าน อดทนได้แม้ถูกว่ากล่าวสั่งสอนโดยหยาบคาย ไม่ว่าผู้สอนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่า ซึ่งเราทำใจยอมรับได้ง่าย เป็นผู้เสมอกัน ซึ่งเราทำใจยอมรับได้ยากขึ้น และหรือเป็นผู้น้อยกว่า ซึ่งเราทำใจยอมรับได้ยากที่สุด ก็ต้องยอมรับให้ได้ ประเภทของคนว่าง่ายนั้น ท่านแบ่งออกเป็นอีกสามประเภทก็คือหนึ่ง ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ได้ คือคนที่เห็นแก่อามิสรางวัลจึงว่าง่าย เช่น ลูกเชื่อฟังพ่อแม่เพราะอยากได้มรดก สอง ว่าง่ายเพราะขาดความเชื่อมั่นในตนเอง คือไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองเลย ไม่มีความคิดเป็นของตนเองเลย ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำ ชวนเรียนหนังสือก็เรียน ชวนไปเที่ยวก็ไป ชวนดื่มเหล้าก็ดื่ม อย่างเงี้ย และสาม ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ความดี คือคนที่ยึดถือธรรมะเป็นใหญ่ เห็นแก่ธรรมจึงว่าง่าย ต้องการปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น เมื่อมีผู้ว่ากล่าวตักเตือนชี้ข้อบกพร่องให้จึงพร้อมรับฟังด้วยดี เหตุที่จะทำให้คนว่ายากสอนยากนั้นก็คือ มีความปรารถนาลามก เช่นอยากรวยจึงไปค้าฝิ่นค้าเฮโรอีนเล่นการพนัน ใครห้ามก็ไม่ฟัง ชอบยกตนข่มท่าน หลงตัวเองว่าวิเศษกว่าคนอื่น ไปถึงไหนถึงไหนก็คิดว่าแต่ตนเองเก่ง ใครๆก็สู้เราไม่ได้ มีนิสัยมักโกรธ พอมีใครเตือนใครสอนอะไรก็โกรธขึ้นมาทันที มีนิสัยผูกโกรธ คือไม่ใช่โกรธธรรมดา แต่ใครทำให้โกรธหน่อยก็เก็บผูกติดเอาไว้ในใจเป็นปีๆเลย คนพวกนี้ยิ้มไม่ค่อยเป็น น่าจะเบิ้งทั้งบัน มีความรังเกียจเหยียดหยาม เพราะฤทธิ์แห่งความโกรธ คือไม่ใช่แค่หน้าบึ้งเฉยๆ แต่พอโกรธ ใครเตือนทำให้ไม่พอใจแล้วก็แสดงอาการรังเกียจเหยียดหยามทันที เช่นกระทืบเท้าปั้งปั้ง กระแทกประตูโครมครามอย่างนี้เป็นต้น คิดต่อว่าต่อขาน คือพอมีใครมาตักเตือนเข้าแล้วก็เกิดอาการคันปากยิบยิบ ขอให้ได้ต่อปากต่อคำแล้วจึงจะสมใจ คิดโต้แย้ง คือเมื่อมีผู้แนะนำตักเตือนให้เห็นข้อบกพร่องของตนแล้ว ก็รีบโต้แย้งแก้ตัวทันที คิดตะเพิด คิดย้อน คิดกลบเกลื่อน คิดนอกเรื่อง คิดปิดบังซ่อนเงื่อน คิดลบหลู่ตีเสมอ คิดริษยาเห็นแก่ตัว มีนิสัยโอ้อวด และเป็นคนกระด้าง มีมานะคือความถือตัวถือตนอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราจึงมีวิธีที่จะฝึกทำให้เป็นคนว่าง่าย นั่นก็คือมันนึกถึงโทษของความเป็นคนหัวดื้อว่ายากอยู่เสมอว่าที่กล่าวมาแล้ว โทษของคนเป็นคนหัวดื้อนั้นเป็นอย่างไร ฝึกให้เป็นคนมากด้วยความเคารพ มองคนในแง่ดีบ้าง ใครมาแนะนำตักเตือนเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นึกขอบคุณเขาในใจก็ได้ ฝึกการปวารณา คือการออกปากยอมให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตน ไม่ว่าผู้นั้นจะมีอายุมากกว่าเท่ากันหรือน้อยกว่าก็ตาม ต้องฝึกสมาธิให้มาก เพื่อให้ใจผ่องใสหนักแน่น สามารถตรองตามคำแนะนำสั่งสอนของผู้อื่น มีใจสงบเยือกเย็นพอที่จะพิจารณาข้อบกพร่องของตนเอง และปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น คนหัวดื้อในโลกนี้อาจจะแบ่งใหญ่ๆได้เป็นสามประเภทคือ ดื้อเพราะความโง่หรือความขี้เกียจ จัดเป็นพวกดื้อด้าน ดื้อเพราะทิฏฐิมานะหลงตัวเองว่ารู้แล้วจัดเป็นพวกดื้อดึง และดื้อเพราะโทสะโกรธง่าย ประเภทนี้จัดเป็นพวกที่บ้า ในการปกครองคนหัวดื้อก็มีข้อพึงสังวรอยู่ก็คือ พวกดื้อด้านคือดื้อเพราะฤทธิ์โง่หรือขี้เกียจนั้น พวกนี้ชอบรับคำสั่ง คือมีอะไรก็ส่งไปให้ทำได้ แต่ไม่ชอบฟังคำสอน เพราะฟังไม่รู้เรื่องบ้าง ขี้เกียจฟังบ้าง พวกดื้อดึงพวกนี้มีแววฉลาดอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่เฉลียว รู้แค่จุดใดจุดหนึ่งก็คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว คือไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ เวลาใช้งานคนพวกนี้อย่าไปบังคับอย่าไปสั่งอย่างเดียว เขาจะไม่ค่อยยอมรับต้องค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจ พวกบ้าคือพูดอะไรผิดหน่อยก็โกรธฉุนเฉียวปึงปัง พวกนี้ยากจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ รังแต่จะทำให้หมู่คณะแตกแยกรวนเรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตแพทย์จัดการดีกว่า อานิสงส์ของการเป็นคนว่าง่ายนั้นท่านบอกว่า ทำให้เป็นที่เมตตาอยากแนะนำพร่ำสอนของคนทั้งหลาย ทำให้ได้รับโอวาทอนุสาสนี ทำให้ได้ธรรมะอันเป็นที่พึ่งแก่ตน ทำให้ละโทษทั้งปวงได้ และทำให้บรรลุคุณธรรมเบื้องสูงได้โดยง่าย บุคคลควรเห็นผู้มีปัญญาที่คอยกล่าวคำขนาบชี้โทษของเราให้เห็นว่าเป็นดุจผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ให้ ควรคบกับบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้นเพราะเมื่อคบแล้วย่อมมีแต่ดีฝ่ายเดียวไม่มีเลวเลย นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระใจความสำคัญของมงคลสูตรที่ ยี่สิบแปด เรื่องเป็นคนว่าง่าย คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจ เอาล่ะการกล่าวสาระธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะสวัสดี